มึงสามารถชุบกลางไฟได้มึงชุบได้เลยนะเว้ยไม่ไม่ต้องมาหลังขนาดนั้นเพราะกูมีปืนเดี๋ยวกูยิงให้มึงเรียกกูเลยมึงพยายามเรียกกูเยอะๆถ้าเกิดสมมติกูยิงใครที่ถือศพอยู่มึงต้องชุบเลยนะ แล้วก็เส้นหลังเหมือนเดิมไอ้นวยกับเพื่อนมีใครบ้างนะไอ้นวยเลเอ
เจด้า
แล้วก็เจด้าเอา
ฮัลโหลฮัลโหล
จริงๆจริงๆกูอยากให้ตัวปิดตัวนึงแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยปิดก็ได้ข้างหลังอะ
ไม่ได้ตอนมึงต้องถือปืนขาตาย
ดูแต่ว่าแต่ว่าข้างหลังอะพยายามเล่นให้มันหนาๆหน่อยมึงมึงไม่ต้องดันลึกก็ได้นะ เล่นเหมือนเดิมอะเพื่อนเหมือนที่เราเคยเล่นอะ
เยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะตามตามลองดูลองดูลองเพื่อนตาม ยิงไม่ลงมั้ง
ศพมานะศพมานะ ก็ศพมานะก็ศพมาก
นอนเยอะนะรีบเพื่อนหน่อย
หลังเลยนะ
ไปไปไป
เอาศพมาศพมา
ทะลุหน้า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 กูตายกูตายทะลุหน้า
ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วทับศพทับศพ ทำคุยเลยควายโดนพี่กูดิไอ้ขยะทำเชี่ยอะไรมึง
เฮ้ยมึงถึงเวลาด่าแล้วถึงเวลาด่าแล้ว
ขยะฝ่ายพวกมึงไอ้เหี้ย
เหี้ยปืนเหี้ยอะไรปืนโคตรเสี่ยวปืนตาเขเป็นไอ้ควาย
บาดี้ไปโชบาดี้
พี่ดันตรงดิอย่าอ้อมอย่าอ้อม
เดี๋ยวอ้อมย้อมดันตางดันกลางดันกลางหน่อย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 
ไหนล่าตาย
กระจอก
ดึงศพหน่อยศพไม่ไหลดึงศพหน่อย ปล่อยน้องดึงดึง
อย่างโง่นะอีดอกไอ้เหี้ยทำไมเหี้ยอะไร
ไปเลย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 
ตายปืนตายนะ
ศพดีเนี่ยศพมาดึงดิ ไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกเล่นด้วยกันไม่ต้องลึกไม่ต้องลึก
การที่มา
จะโชว์หาโคตรพ่อ
เอาเพื่อนมาด้วย
ลาวไอ้เหี้ยเสียงดังคุย
เชือก
ตายควายโคตรกากไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปไปไป
ไปเพื่อน
ดึงเพื่อนกลับหน่อยดึงเพื่อนกลับหน่อย
เฮ้ยไม่ต้องดันบอกเพื่อน
ไปเลยพี่ไปเลย
ไปไปไปสปอร์ตสปอร์ตไปไปขึ้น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 ไปสัตว์ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเหี้ยพ่อมึง
เอาไว้ตรงกลางๆเลยเดี๋ยว
พ่อมึงอะพ่อมึงอะ
ไปชิวกันน้อง
ขึ้นไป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 
เฮ้ยขอขอคนกลับมาขอคนกลับมา
หน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
เฮ้ยอยู่ข้างหลังเยอะไป
ขึ้นมาดิไหนขึ้นมาดิบอกเพื่อนขึ้นมาขึ้นมากล้าขึ้นมาไม่ต้องแล้วกล้า
พี่ทะลุมากับหนูหน่อย
ฮัลโหลไปแล้วนะ
มาทะลุมาทะลุมาทะลุมา
นี่สับบ้านนี่ขึ้นมาบ้านมันดิขึ้นมาบ้านมันดิ
ทิ้งเพื่อนเลยทะลุมาทะลุมา
พูดคุยเลยกาก
ฮัลโหลบ้านมันตัวบอกตัวบอกตัวบอก
เยอะทะลุมา
ตัวนั้นก็มีอยู่นะเพื่อน
เสี่ยว
เอ้ยขอบ้านเราไป
ไอ้เหี้ยขยะเปียกวิ่งได้ว่ะ
เอาลีหลังบ้านบ้าน
ป่วยฟรีไอ้สัตว์
จี้จี้จี้
อย่าลึกอย่าลึกอย่าลึก
กลับมากลับมา
ใจเย็น
กลับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ฟังกูฟังกูกลับ
กลับมาก่อน
ชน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 ตรงย้อมย้อมซ้ายชนตรง
ดันไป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 
เอาศพเอาศพไปเอาศพไป
ศพไปด้วยศพไปศพเพื่อนศพไป
ตายเยอะตายเยอะมากตายเยอะมากศพกลางให้หน่อยศพกลางให้หน่อย
เอ้ยมันทะลุมาตัวนึง
อะไรที่กากลงป้าสามตัวเป็นยาอ่อนเหี้ย
ดันไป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 เอาเพื่อนเอาเพื่อน
ช่วยไฟกลางหน่อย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 เพื่อนช่วยไฟกลางหน่อยช่วยไฟกลางหน่อย
เพื่อนโดนกักเยอะเพื่อนโดนกักเยอะหรอหรอมึงเล่นมึงเคลียร์กาวนี้
มึงอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนไปอุ้มเพื่อนไปบ้านมัน
ตายสัตว์ตายควายโง่ไอ้เหี้ยตายสัตว์กระจอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวนี้เกิดตัวนี้เกิดตัวนี้เกิดตัวนี้มันมาดิตัวนี้เกิดเลย
อีกลี่จะไปไหนไอ้สัตว์อีกลี่ควายเหี้ย
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
ไปช่วงนี้เหี้ยอะไรน่ะตายกูบอกแล้ว
ไหนทำไหน
โง่ควายเหี้ยโง่ไอ้สัส
เดี๋ยวก็รู้เหี้ยอะไรเดี๋ยวก็รู้เหี้ยอะไรเดี๋ยวมึงได้รู้เดี๋ยวมึงได้รู้ไอ้เหี้ยเจ้าพวกกูตาย
เรียกฟอร์มเก่ง
ไม่ต้องต้มไข่ไปตาย
โอ้
ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ขอเพียงแค่นั้น ทุกๆเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหม อนทุกวันทุกทุกๆที่มันอาจเป็นที่ใครรู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้ายเธออย่างไรคงต้องวัดกัน วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราต้องการแม้ที่จริงมันอาจดูเลือนลางแม้ที่สุดแล้วเราต้องผิดหวัง แต่หัวใจจะขอพุ่งชนลายฤดีวางอยู่ในมือเราแม้รางวัลนั้นคือความปวดร้าวแต่อย่างไร ต้องลองสักครั้ง วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง มันเรียกร้อง ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้นไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป แค่ไหนต้องทำให้ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา ให้วันนี้กลายเป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้องไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป จะเป็นตายคงได้รู้กันนาทีนี้ที่ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้ คือสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเห็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวได้ในคืนเหน็บหนาว งานมองฟ้ายังนึกถึง วันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ ภาวนากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็น ขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ขอเพียงแค่นั้น ทุกๆเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวันทุกๆที่มันอาจเป็นที่ใครรู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้าย เธออย่างไรคงต้องวัดกัน วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราต้องการแม้ที่จริงมันอาจดูเลือนลางแม้ที่สุดแล้วเราต้องผิดหวัง แต่หัวใจจะขอพุ่งชนร้ายหรือดีวางอยู่ในมือเราแม้รางวัลนั้นคือความปวดร้าวแต่อย่างไรต้องลองสักครั้ง วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง มันเรียกร้อง ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้